นี้นะครับสถานการณ์การเมืองต้องจับตาครับเพราะว่ามีการประชุมของสวนัดแรกนะครับวาระสำคัญคือการเลือกประธานแล้วก็รองประธานคนที่หนึ่งคนที่สองสถานการณ์จากนี้ไปสรชุดใหม่สวชุดใหม่สองร้อยคนนั้นจะมีความเป็นอิสระมากน้อยแค่ไหนติดตามพร้อมกันกับพี่สุภาพนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิงคุณคิงครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตอนนี้ วุฒิสภากำลังประชุม แล้วอยู่ในช่วงเลือก ประธานสภา โดยการลงคะแนนลับ เรียกชื่อ ไปลงคะแนนเป็นแบบคะแนนลับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะได้ประกาศ ว่าใครได้เป็นประธานสภา ใครได้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ใครจะได้เป็นรองประธานสภาคนที่สอง นี่คือประเด็นที่ต้องจับตามอง แล้วจากนี้ไป เมื่อได้ประธานได้รองประธาน การเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ของสว ก็จะได้เดินหน้าอย่างเต็มตัว อันนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยและสังคมการเมือง ต้องลุ้นครับ ต้องลุ้นกับการทำหน้าที่ของสวชุดนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย เรา ทำใจได้ว่าสวเนี่ยมีที่มามาจากฐานอำนาจ มาเป็นพี่เลี้ยงมาสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายผู้มีอำนาจ ฉะนั้นเรื่องความเป็นอิสระ ของสว เราทำใจเราไม่คาดหวัง ไม่ต้องลุ้น ไม่ว่าจะเป็นการโหวตการอภิปรายการลงคะแนนการแสดงทัศนะท่าทีต่างๆล้วนแล้วแต่ยืนอยู่ฝั่งผู้มีอำนาจที่ครองอำนาจอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราทำใจได้สังคมการเมืองทำใจได้สังคมไทยทำใจได้แต่สวชุดนี้ไม่ได้มาจากฐานอำนาจ ที่ครองอำนาจอยู่ แต่มาจากการเลือกกันเองของกลุ่มสาขาอาชีพท่านที่ท่านทราบนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะมีการนินทาว่าร้ายมาได้มาโดยวิธีการบล็อกโหวตหัวกันมาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ โดยรูปแบบ ของการได้มาถือว่า มีความเป็นอิสระ จากผู้มีอำนาจมากกว่าสวทุกชุด ที่ประเทศไทยคือมีเคยมีมานี่เป็นเรื่องที่ต้องลุ้น ลุ้นความเป็นอิสระ ลุ้นว่าจากนี้ไปเนี่ย จะมีความเป็นอิสระในการอภิปราย การโหวตมากน้อยแค่ไหน แล้วในความเป็นอิสระนั้นเนี่ยประชาชนประเทศชาติจะได้ประโยชน์อะไร นับหนึ่งกันตั้งแต่วันนี้ ประเด็นนี้จะถูกจับมาตามองที่สุดน่าลุ้นมากที่สุด ไม่เพียงแต่สวกลุ่มน้อยที่เรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่ แต่สวกลุ่มใหญ่ ที่ถูกเรียกว่าเป็นสวสายสีน้ำเงินโน่นนี่นั่นก็ถูกจับตามองในความเป็นอิสระ เป็นประเด็นที่ท้าทายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน ฉะนั้น จากนี้ไป เวลามีการประชุมสว จะอภิปรายกันยังไง จะโหวตลงคะแนนในกฎหมายสำคัญสำคัญยังไง จะตั้งกระทู้ถามอภิปรายรัฐบาลยังไงอภิปรายโจมตีอภิปรายถามรัฐมนตรีแบบไหน ล้วนแล้วอยู่ในภาวะที่ถูกสปอตไลท์ส่องทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ การประชุมสว เขาถ่ายทอดทางโทรทัศน์รัฐสภา เขาถ่ายทอดทางวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า แต่ว่าเรตติ้งคนฟังสวประชุมมีน้อยมาก คนให้ความสำคัญกับการประชุมของสส ฟังการถ่ายทอดทั้งวิทยุและโทรทัศน์ แต่พอมีการประชุมสวช่วงที่ผ่านมา เกือบจะไม่มีใครฟังการถ่ายทอดเพราะ เขารู้นี่ครับว่า สวจะอภิปรายกันยังไง สวทำหน้าที่แบบไหน สวเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีอำนาจยังไงเขารู้หมด แต่จากนี้ไปเนี่ย จะไม่ใช่แล้ว จากนี้ไปก็จะจะคิดกันว่าเราจะติดตามให้กำลังใจยังไง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ แล้วการสร้างภาพลักษณ์เนี่ย มันต้องเริ่มต้นสร้างภาพลักษณ์ให้ดีตั้งแต่ตอนต้น ถ้าภาพลักษณ์เสียหายตั้งแต่ตอนต้นแล้วไปกลับลำกันใหม่อันนี้กู้ยาก นี่เรื่อง เรื่อง อิสรภาพเสรีภาพ อีกเรื่องที่น่าลุ้นครับสวชุดนี้หลายคนได้รับการ ถูกดูแคลน ว่าไม่จบปริญญาจบป หก ก็มีจบม หก ก็มี ไม่ได้เรียนมาสูงสูง ไม่ได้มีความเคยมีตำแหน่งสำคัญในวงราชการ ไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจใหญ่ๆ ก็ต้องมีการจับตามองว่าระหว่างที่สว กับที่ไม่มีการกำหนดวุฒิการศึกษา กับสวที่เคย มีตำแหน่งผ่านมาในอดีต มันมีความเหมือนความต่างเป็นอย่างไรอันนี้ต้องลุ้น ลุ้นว่าความรู้จากตำรากับความรู้จากประสบการณ์ในสายงานอาชีพที่เขาทำมาเนี่ย อันไหนจะมองปัญหาได้แหลมคมมากกว่า อันไหนจะมีข้อเสนอแนะ ในการประชุมสวได้มากกว่า ดีไม่ดีเราอาจจะมีสวดาวรุ่ง ที่มีพื้นฐานการศึกษาน้อย แต่มีวิสัยทัศน์และวุฒิภาวะสูงเกิดขึ้นในสวชุดนี้ โบราณเขาถึงบอกว่าดูไปก่อนอย่าเพิ่งตีเรือทั้งโกรน อย่ามองคนตัดสินคนโดยเอาไปปริญญาและการศึกษามาเป็นตัววัด อย่าคิดว่าสวที่จบม หก ป หก จะอภิปรายแบบเสลอเสลออันนี้ต้องดูของจริง ถัดมาเรื่องกรรมาธิการสามัญของสวยี่สิบหกคณะ กรรมาธิการสามัญยี่สิบหกคณะ คือกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนงานวุฒิสภา ถามว่าประชาชนอยากเห็นอะไร อยากเห็นความใจกว้างของคนกำหนดเกมครับ คือไม่อยากเห็นการกินรวบ เมื่อสวกลุ่มใหญ่ ถ้าเขายึดตำแหน่งประธานรองประธานได้ตั้งแต่วันนี้ ตำแหน่งกรรมาธิการต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญที่เรียกว่ากรรมาธิการเกรด เอ เนี่ย ควรจะเกลี่ยให้กับสวเสียงข้างน้อย ให้เขาได้เข้ามาเป็นประธานกรรมาธิการ ในชุดสำคัญสำคัญด้วย อันนี้คือความสวยงาม และเป็นการสร้างบรรยากาศดีๆในการทำงานร่วมกันในช่วงห้าปีจากนี้ไป ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเริ่มต้นด้วยการกินรวบพวกมากรากไป แล้วกินรวบหมด มันจะเกิดปัญหาเสียความรู้สึกกัน เสียความรู้สึกตั้งแต่วันเริ่มแรก แล้วยังไงบรรยากาศการทำงานก็จะมีความขัดแย้ง จะมีความขุ่นเคืองแต่แต่เริ่มต้น ฉะนั้นที่อยากจะขีดเส้นใต้บอกก็คือว่า วันนี้เนี่ย ถ้าเริ่มต้นสวยงาม ความสวยงามจะนำไปสู่บรรยากาศดีๆไปตลอดห้าปี แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยความกินใจกันตั้งแต่ต้น มันก็จะนำไปสู่บรรยากาศที่ลุ่มลุ่นรอนดอนไปตลอดห้าปีเหมือนกัน ท่านจะเลือกเอาอย่างไหน อีกประเด็นหนึ่ง ที่จะแนะนำไปถึงสว โดยเฉพาะสวที่ ที่ท่านไม่จบปริญญา และก็มีความรู้ไม่มาก มีวุฒิการศึกษาไม่สูง สภาเขามีเงินเดือนให้ท่านจ้างคนที่มาเป็นผู้ช่วยงานในด้านต่างๆสวหนึ่งคน จ้างคนมาช่วยงานได้แปดคนนะครับ แล้วผู้ช่วยงานเนี่ยบางตำแหน่งเขากำหนดไว้เลยต้องจบปริญญาโท ฉะนั้นสวที่มีความรู้น้อยจบการศึกษาต่ำ ต้องใช้ช่องทางนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดครับ คือต้องหาคนมาช่วยงานให้ได้คุณภาพจริงๆอย่าไปเอาตำแหน่งให้ลูกให้หลาน คนใกล้ตัว แล้วเอาเงินเดือนมาแบ่งกัน โดยลูกหลานเขาก็ทำหน้าที่แบบนั้นไม่ได้ อันนี้สำคัญ ถ้าได้คนที่มีคุณภาพตรงสเปค ที่ฝ่ายเลขาเขากำหนดไว้ ก็จะช่วยงานต่างๆได้มากครับ ช่วยงานด้านการหาข้อมูลที่จะนำมาใช้อภิปราย ช่วยดูเรื่องกฎหมายช่วยดูรายละเอียดเรื่องนั้นเรื่องนี้ช่วยมาติวเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ อันนี้จะได้ประโยชน์มาก มันขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเอายังไง ฉะนั้นถ้าสวเริ่มต้นก้าวแรกยังไง ผลตามมาก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็ขีดเส้นใต้ ขอแสดงความยินดี กับคนที่เป็นประธานรองประธานคนที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญยี่สิบหกคณะ ท่านจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ที่มาไม่สำคัญ ใครจะนินทาว่าร้ายไม่จบการศึกษาอย่างโน้นอย่างนี้ไม่สำคัญ ที่มาไม่สำคัญแต่ที่ไปสำคัญครับ นี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ครับคุณคิงครับคุณขวัญครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพครับ วันนี้เรากำลังรอติดตามนะครับว่าผลการเลือกประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งคนที่สองนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรและอย่างที่อาจารย์สุภาพเน้นย้ำนะครับว่า ทิศทางจากนี้ไปอยู่ที่พวกท่านเนี่ยช่วยกำหนดอนาคตการเมืองของประเทศด้วยนะครับที่มาไม่สำคัญแต่ที่ไปสำคัญ